สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคน ผม Valeforu ครับ ก็ยังอยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive เหมือนเดิมนะ อ่ะ กิจกรรมใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ เพราะงั้นในคลิปนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำทีมสำหรับใช้ลงบอสปลาหมึก ระดับ Very Hard เพิ่มเติมจากคลิปก่อนนะ อ่ะ คลิปนี้ครับตามรูปเลย ส่วนทีมที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้การันตี สอง รอบผ่านชัวร์นะครับ คือเก่งสุดยังไงยังไงก็ต้องลง สอง รอบนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนคิดเอง แต่ว่าได้ไปดูคลิปของคนญี่ปุ่นมา เก่งจริงๆอ่ะ คือถ้าเป็นตอนที่บอสกิจกรรมเข้ามาจริงๆ ผมเองยังไม่น่าจะคิดทีมแบบนี้ออกเลยครับ อ่ะ โอเค พร้อมแล้วไปดูกันเลยว่ามีตัวละครไหนบ้างครับ คนแรกครับ ตัวหลักของทีมนี้เลยนะ จิกะ เย่ ได้ใช้จิกะแล้วนะ อ่ะ ใครที่เคยบอกว่าจิกะลาก่อน จิกะตกกระป๋องไปแล้ว เปลี่ยนความคิดใหม่ได้นะครับ คือแต่ละคนก็มีจุดเด่นของตัวเองเนาะ เพราะงั้นการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปครับ อ่ะ หน้าที่คราวนี้ของจิกะคือลดพลังโจมตีบอส แล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับตัว damage ของทีมนะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ ยู บี ของจิกะครับ อ่ะ ไม่ได้เอามาแค่ heal แน่นอน แต่ว่าเราจะเอาตัว summon ของจิกะมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับ skill ของบอสปลาหมึกครับ ไอ ไอ skill เนี่ย ที่โดนทีเดียวตาย คือของจริงอ่ะ ตัวแท้งอย่างจุนหรือว่าพุดดิ้งอ่ะ ถ้าโดน skill นี้เข้าไปก็ทีเดียวตายหมดเลยนะ เพราะงั้นเราก็จะเอา summon ของจิกะครับมาตายแทน ส่วนตัวของจิกะน่าจะต้องอัพเป็น สาม ดาวนะ ตรงเนี้ยค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเศษของตัวจิกะแลกได้จากร้านค้าของ Clan Battle เนาะ จะทำสามดาวอะต้องใช้ถึง หนึ่งร้อย เศษเลย เพราะงั้นใครที่มาโกโตะยังไม่ ห้า ดาวนี่ ก็ลองชั่งใจเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะทำจิกะ สาม ดาวไหม คือถ้าเป็น สอง ดาวอะไม่น่าจะยืนไหวนะ เพราะว่าต้องใช้ลงบอสรอบที่ สอง ด้วยนะ รอบที่ สองอะบอสจะตีโหดขึ้นอีกครับ เพราะว่าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือตัวของจุนอะยังแทบจะยืนรับ damage ไม่ไหวเลย นับอะไรกับจิกะ เพราะงั้นใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะขึ้นจิกะ สาม ดาวดีหรือเปล่า ก็รอให้กิจกรรมเข้าก่อน แล้วค่อยไปลองเชิงดูว่าบอสเป็นไง แล้วค่อยตัดสินใจตอนนั้นก็ได้นะครับ คนที่สองครับ ยุย ตัว heal support ที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกันดีเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เกมเปิดมาตอนเดือนกันยายนจนถึงตอนนี้ผ่านไปละ สามสี่ เดือน พวกเราก็ยังใช้กันอยู่เลย เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากเนาะสำหรับตัวของยุย อ่ะ หน้าที่ของยุยในคราวนี้คือเป็นตัว heal หลักครับ คอยช่วยเหลือจิกะในจังหวะที่สำคัญ แล้วก็ มี skill เพิ่มพลังป้องกันให้กับทางปาร์ตี้เนาะ ถึงจะเพิ่มไม่เยอะแต่ก็ช่วยได้ครับ อ่ะ ตัวของยุยก็เหมือนกันนะ บางพอๆกับจิกะเลย เพราะงั้นถ้าจะให้ดีขึ้นสามดาวดีกว่าครับ ปลอดภัยกว่าเนาะ ตัวต่อไปครับ คนที่สาม สุดยอดตัวแท้งตัว meta ของยุคนี้จุนครับ เป็นตัวละครที่สามารถแท้งได้ดีนะ มี skill heal ให้กับคนใกล้ตัวได้ แล้วก็มี skill ลดเกราะกายภาพอีก คือมีแท้งตัวไหนทำได้เท่านี้อีกไหม อ่ะ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะ ในคลิปที่แล้ว ใครที่มีจุนถือว่าสบายไปครึ่งหนึ่งละ ส่วนคนที่ไม่มีจุนก็คงต้อง ใช้ทีมอื่นแทนละ <laughs> ไม่น่าจะใช้ทีมนี้ได้ เพราะว่าจุนอะโดนล็อกไว้ละ ยังไงก็ต้องมีครับ หาคนแทนยากอะ คือตัวแท้ง ให้คนอื่นมาแทนได้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเท่าจุนอะยาก damage ของทีมก็น่าจะหายลงไปอีกเยอะเลย อาจจะต้องลงเป็นสามรอบหรือว่าสี่รอบเลยครับ สำหรับคนที่ไม่มีทั้งจุนแล้วก็มาโกโตะนะ ต่อไปครับ คนที่สี่ damage หลักของเรานะ คาโอริครับ อ่ะ ก็จากคลิปก่อนที่ผมบอกว่าคาโอริอ่ะควรจะต้องห้าดาวเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นทีมเนี้ยใช้สี่ดาวก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีตัว heal หลักถึงสองคนเลยนะ ทั้งยุยแล้วก็จิกะครับ เหมาะสำหรับคนที่ปั้นคาโอริไม่ทันเนาะ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าต้องเป็นจุนเท่านั้นอ่ะ เพราะว่าในทีมนี้คาโอริเป็นตัว damage หลักคนเดียวเลยนะ เลยต้องใช้จุนที่ทั้ง tank heal ได้ลดเกราะได้ คาโอริถึงจะทำ damage ได้เต็มที่ครับ ต่อไปครับ คนที่ห้า น้องอายาเนะ ที่จำเป็นจริงๆของอายาเนะคือ ยู บี ของน้องเขานะ ที่สามารถใช้ขัด skill บอสได้ เราจะไปใช้ขัด skill ที่โจมตีเราทีเดียวตาย skill นั้นอะ เอามาช่วยกันกับ summon ของจิกะนะ ในตอนที่เกต ที พี ของจิกะมาไม่ทัน อ่ะ จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ คือบอสอะจะใช้ skill เนี้ยประมาณห้ารอบเลยนะ ในหนึ่งการต่อสู้ คือโคตรบ่อยอะ แล้วก็ตัวของน้องอายาเนะยังมีความสามารถช่วยลดเกราะกายภาพได้อีกนิดหน่อย มาช่วยเสริม damage ให้กับตัวของคาโอริขึ้นไปอีกนะ ส่วนการอัพดาวของอายาเนะ ถ้าเป็นสามดาวได้น่าจะดีมากครับ เพราะว่า น่าจะยืนยืนง่ายกว่านะ คนสุดท้ายครับจะเป็นใครไปได้อีกนอกจากน้องพุดดิ้งของเราครับ เป็นอีกหนึ่งตัวแทงนะที่เราจะใส่ลงไปในการลงบอสรอบที่สอง อ่ะใส่แทนตัวของน้องอายาเนะนะ เพราะว่ารอบที่สองอ่ะบอสจะตีโหดขึ้นครับ จากการที่เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจหลักของพุดดิ้งคือเราจะต้องกด ยู บี ของพุดดิ้งอ่ะเพื่อ cancel skill ของตัวพุดดิ้งเอง ให้ skill หนึ่งที่กลายเป็นผีอ่ะไปตรงกับจังหวะตอนที่บอสปลาหมึกใช้ skill ทีเดียวตายครับ เพื่อหลบ skill นั้นเนาะ อ่ะโอเค ครบแล้วครับ หก ตัวละครที่เราจะใช้ในทีมนี้ ต่อไปจะเป็นรูปแบบการจัดทีมนะครับ ทีมแรกจะเป็นแบบนี้นะ ตัวแทงหน้าสุดคือจุน เออ ผมไม่มีจุนนี่ งั้นเอาตัวนี้แทนกันแล้วกัน อ่ะ แล้วก็คนที่สองครับ เป็นคาโอรินะ อ่ะ ตำแหน่งที่สามก็อายาเนะ แล้วก็จิกะ แล้วก็คนสุดท้ายครับ ยุย ส่วนทีมที่สองนะ เราจะถอดอายาเนะออก แล้วก็ใส่พุดดิ้งเข้าไปแทนครับ เพราะว่าบอสจะตีโหดขึ้นนะ คือจริงๆอ่ะผมอยากจะลงบอสให้ดูนะ จะได้เห็นจังหวะการใช้ skill ว่าต้องกด skill ไหนตอนวินาทีไหนบ้าง แต่ว่าก็อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วแล้ว ว่าบอสของโหมด Side Story อ่ะมันลงได้แค่รอบเดียวจบแล้วจบเลยเนาะ ผมเลยลงให้ดูไม่ได้แล้ว เพราะงั้นผมจะทิ้งคลิปวิดีโอที่ผมได้ไปดูมาไว้ด้านล่างนะ ให้ทุกคนเข้าไปดูจังหวะการใช้ skill กันเอาเองเนาะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปกัน ผมอยากจะให้มาดูตารางนี้ก่อนนะ อ่ะ มันคือช่วงเวลาการกดใช้ skill ของแต่ละตัวละครครับ ว่ากดใช้ตอนวิไหนกันบ้าง เพื่อให้ทุกคนอ่ะจะได้ดูคลิปง่ายขึ้นเนาะว่าควรจะโฟกัสตรงเวลาไหนบ้าง อ่ะ บอสรอบที่หนึ่งครับ วิที่ สี่สิบแปด อายาเนะกดใช้ ยู บี เพื่อขัด skill โจมตีทีเดียวตายของบอสนะ ต่อไปครับ วิที่ สี่สิบเอ็ด จิกะจะกดใช้ ยู บี เพื่อให้ summon ออกมาตายแทนนะ อ่ะ แล้วก็วิที่ ยี่สิบเก้า ครับ ตรงนี้จุนจะตายนะ เพราะว่าอายาเนะ ที พี มาไม่ทัน คือถ้าเป็นอายาเนะสองดาวอะ ที พี น่าจะมาทันนะ แต่ว่าตัวของอายาเนะจะบางเกินไปหรือเปล่า อ่ะ ต่อไปครับ วิที่ สิบเจ็ด นะ อายาเนะกดใช้ ยู บี เพื่อขัด skill โจมตีทีเดียวตายของบอสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายครับ วิที่ สิบ ตรงนี้จิกะก็กดใช้ ยู บี ครับ เรียก summon ออกมาตายแทนอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปครับ บอสรอบที่ สอง แล้วนะ อ่ะ รอบนี้จะไม่มีตัวของอายาเนะแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะใส่พุดดิ้งเข้าไปแทน ตรงเวลาที่ หนึ่ง นาที หนึ่ง วินาที ตรงนี้ผมค่อนข้างจะงงนะว่าจิกะกดใช้ ยู บี ทำไม คือบางทีอาจจะแค่กดฮิวเฉยๆก็ได้ครับ เพราะว่าบอสอะตีแรงมาก จุนยังแทบจะยืนไม่ไหวเลยครับ อ่ะ ต่อไป วิที่ ห้าสิบเก้า ตรงนี้พุดดิ้งจะกดใช้ ยู บี นะครับ เพื่อ cancel skill skill ผีของตัวเอง อ่ะ ให้ skill ผีอะไปตรงกับช่วงเวลาที่บอสจะใช้ skill ทีเดียวตายนะ ต่อไปครับ วิที่ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้จิกะกดใช้ ยู บี เพื่อ summon มาตายแทนนะ อ่ะ สุดท้ายครับ วิที่ สิบเก้า อ่ะ ตรงนี้เหมือนจิกะจะกด skill ช้าไปนะ หรือว่ายังไง ที พี ก็มาไม่ทันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องลองไปดูของจริงเอาเนาะ อ่ะ ก็มีเท่านี้นะ ขอให้ผ่านบอสกิจกรรมใหม่กันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย